ผมมีเท่าไหร่ก็หมด
ครับ
เนี่ยมองเห็นแบบความเก่าความหนึบ เก่าแบบธรรมชาติอะไรเงี้ย
ครับ
ผมต้องเรื่องผ้าผมก็ขายเป็นอย่างเดียวแต่ให้พูด แบบนั้นแบบนี้ผมชี้แจงไม่เป็นหรอกเพราะว่าผมไม่เก่งเรื่องพระผม ชอบ
พี่นำโชคทำไมกล้าเปิด 30,000
ก็ พี่เขาหลายๆคนอาจารย์หลายๆท่านก็บอกมา
ครับ
ให้เปิดเลย 30,000 บาท
ให้เปิดขายที่ราคาองค์ละ 30,000 บาท
ใช่ ผมก็ไม่รู้ผมก็ได้ไม่ได้ผมก็ไม่ได้คิดตรงนั้นไง
พี่ตะเวนไปส่งประกวดที่ไหนมาครับ
ไปหลายที่ครับไป
ครับ
กรุงเทพหลายๆแห่งและโคราชเงี้ย
ครับ
สมานคลองสามผมก็ไปส่งประกวดมาที่โคราชห้าง
ครับ
บนห้าง
ครับ
สระบุรีเงี้ย
ครับ
ไอ้ตึกเจ้าพ่อสรรพการเงี้ย
ครับ
กรุงเทพ โรงเรียนในร้อยจปรอะไรเงี้ยก็ไปมาหมด
ครับ ในร้อยตำรวจสามพันเข้าไป
ไปครับ
เขาผ่านประกวดเขาไป
ก็ได้รางวัลที่หนึ่งที่สองครับ
ครับ
ส่วนมากที่สามไม่มี
ครับ
ติดรางวัลที่หนึ่งผมประกวดทิ้งก็5 องค์ ไม่ได้ประกวดเยอะ
ครับ ครับ
ค่าใช้จ่ายมันสูง
พี่พระประกวดแล้วขายได้ราคาแพงไหม
มันก็เท่าตัวครับประกวดลองติดรางวัลที่หนึ่งก็บอกเอาเท่าไหร่ก็บอก60,000 70,000อะไร
ครับ ได้
ได้ ถามว่าขายดีก็ไม่เท่าไหร่ครับ บางคนได้งานประกวดไปหรือเป็นงานรับใบรับประกันแท้อะไรเงี้ย
ครับ
แท้สถาบันของอาจารย์ละลามหรือ อาจารย์ตีแหลกอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ทีนี้เราไปสู้ประกวดออกนั้นมันไม่ไหวไง ต้นทุนสูง อยู่โดยประมาณนี้ครับ นี่ด้านหลัง ก็จะมีมวลสารก็เต็มไปหมด
ครับ
ประมาณนี้
นี่ด้านหลัง
ครับ
พี่นำโชคดูทั้งสองด้านให้หน่อยครับ
ด้านหน้า
ครับ อันนี้เนื้อแดงหน่อยนะครับ เมื่อกี้เนื้อดำเนื้อแดง เอาเดี๋ยวอีกองค์หนึ่งเราจะดูเนื้อแดงผสมดำครับ
ครับ เนื้อดำผสมแดงนี่
นี่เนื้อแดงเกือบทั้งองค์นะครับ
ดำผสม
การเผาพระนะครับถ้าเป็นนักธรณีวิทยาเนี่ยเขาจะมองว่าแร่ธาตุที่เอาไปที่ผสมอยู่ในดินที่เป็นสีดำไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าถามอาจารย์สุเทพนี่เขาบอกว่าในการเผาเครื่องที่ปั้นดินเผานี่ ความร้อนในเตานี่เขาจะเท่ากันเกือบจะเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ พี่นำโชคพี่มีประสบการณ์เกี่ยวกับปาฏิหาริย์พระเครื่องไหม
ก็ผมได้ประสบการณ์มาเยอะครับ
ครับ
ส่วนมากผมก็ไม่เป็นไรนะผมคล้อง
ครับ
แทบทุกองค์
ครับ
มีซุ้มกอมั่งพระรอดบ้าง
ครับ
ผงสุพรรณบ้าง
ครับ
ครับ พิมพ์นางพญาบ้างเนี่ยพิมพ์นางพญาหมดไปแล้วไง
ครับ
ส่วนมากผมคล้องสมเด็จทำอะไรก็สำเร็จไปรุ่ร่วง
นี่นะ ครับ พี่นำโชคคนมาซื้อพระกับพี่เนี่ยเขาจะถามอะไรบ้าง
ก็ไม่ส่วนมากไม่ถามว่ามาถึงก็จะชี้เอาสมเด็จ
ไอคนที่จะซื้อจริงนี่ไม่ถาม
ใช่
ไอคนที่ถามซื้อไม่จริง
ใช่โทรมาบอกขอดูพระหน่อยผมไม่ดูไม่ได้ไลน์ผมไม่ได้ตอบ
ครับ
เขาบอกขอส่งรูปพระให้เซียนดูหน่อยผมไม่ได้ขายตามเนื้อหาเซียนผมก็ไม่คุยเลยผมกดโทรศัพท์ทิ้ง
อ๋อพี่บอกตรงๆเลยว่าไม่ได้ขายตามเนื้อหาเซียน
ใช่ ผมก็เลยไม่คุยกับเขา
ไม่คุยกับเขาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ
ไม่
ไม่สานต่อ
ไม่ครับ ผมไม่อยาก อะไรมากมายครับ ผมขายสร้างอุโบสถผมก็ต้องการเอาเงินไปทำบุญต่อยอดให้ กับ FC ทุกคนอะไรเงี้ย
FC พี่ไกลๆที่สุดมาจากไหนครับ
ส่วนมากก็มาจากอุดรบ้างแล้วก็กระบี่
ครับ
ภูเก็ต แล้วก็มา มาเลเซียก็ไม่ได้ ผัวคนไทยเอก
ครับ
คนไทยแล้วเขาก็พาผัวมาเขาก็อยากได้
ครับ
เขาก็นั่นน่ะเขาก็ซื้อแพงอยู่นะ เขาอยากได้มีใบออกรับประกันแท้ผมก็เลยบอก ผมมีใบนั้นให้แต่ผมขายแพงหน่อยอะไรเงี้ย เขาก็แพงเท่าไหร่บอก ใบละ40,000เขาก็เพิ่มตังค์นิดหน่อยแต่เขาได้ภูมิใจว่าการันตีว่าแท้แล้วก็ซื้อนี่ไป30,000
ครับ
พิมพ์เดียวกันเขาก็ไปอ้างอิงดูว่ามันใช่อะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ ผมก็เลยไม่ได้อะไรมากมายกับ พี่ๆเขา คนซื้อยังไงเขาก็ซื้อครับ
คนซื้อยังไงเขาก็ซื้อ
ใช่ ผมไม่เรื่องเยอะเขาไม่โอ้พิมพ์ไม่ชัดไม่อะไรมันแท้ไหมก็ไม่มาพูดอะครับ
ครับ
ก็เลยประมาณ คุยกันรู้เรื่อง 4-5 คำ น้ำแทบไม่กินบ้านผมพอคุณโยศกดมาเขาบอกเขากินมาแล้ว
ครับ
ได้พระเขาก็ไปเลย
บางคนก็ง่ายบางคนที่เรื่องเยอะมีไหมในการซื้อขายพระ
เรื่องเยอะครับ ไม่ใช่เรื่องไม่เยอะเยอะมาก
ครับ พี่มีประสบการณ์ขายพระแล้วถูกคืนพระไหมครับ
ไม่ ส่วนมากผมไม่รับคืนแล้วผมก็บอกว่าผมขายไปแล้วก็ขายเลย
ไม่รับคืน
ใช่เพราะผมก็ดูไม่เป็น
ครับ
พอใจซื้อทั้งสองฝ่ายก็ซื้อเอากล้องทีวีก็มี
ครับ
ผมบอกผมไม่เป็น ถ้าชอบก็ซื้อไปไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อครับพี่ โดยประมาณนั้นครับ
ครับ ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ
ครับ จะโดยประมาณนั้นครับ
ตรงๆกันเลย
ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวพี่นำโชคส่งเพิ่มอีกหน่อยครับ
เนื้อของท่านจะเป็นลักษณะนี้แหละครับ เนื้อหาจะจัดจ้านสวย
ครับ พี่นำโชคทั้งหมดแล้วหมดเลยไหมพระชุดนี้
น่าจะหมดครับ
ครับ
ซุ้มกอก็มีแค่100 องค์เอง
หมดแล้วหมดเลยนะครับพระชุดนี้ นี่นะครับเป็นพระสมบัตินะครับขายที่ถ้าขายเท่าไหร่ก็ได้กำไร
ยังไม่ได้ซื้อหาครับ
ครับ นี่ครับพี่นำโชคส่ององค์ที่มีผสมเนื้ออันนี้แดงออกทั้งเนื้อนะครับเราจะดูองค์ที่มีเนื้อแดงกับเนื้อดำผสมกันนะครับ
นี่ครับ เนื้อดำครับ เนื้อแดง
มันมีทั้งดำทั้งองค์และเนื้อแดงกับเนื้อดำนะครับ
นี่ประมาณนี้ครับ
นี่นะครับเนื้อแดงกับเนื้อดำนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจความเก๊แท้ในงานประกวดพระส่งเข้าได้เลย
ครับ
นี่นะครับเป็นความตั้งใจของพี่นำโชคนะครับที่จะ แบ่งปันพระเพื่อไปสมทบทุนสร้างโบสถ์นะครับ พี่นำโชคไล่ดูด้านหลังด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับเพื่อความสบายใจ FC ได้ไม่ต้องส่องกันเยอะนะครับวันถ้ามาส่องนะครับ
เนี่ย จะเป็นลักษณะนี้ครับ
ครับผม
เนี่ย
เลื่อนให้ดูนิดหนึ่งครับพี่นำโชค คือ การที่จะแบ่งปันพระในสายวิทยาศาสตร์นะครับผมจะเน้นคนที่มีกล้องกำลังขยายขนาดสูง หรือกล้อง300เท่านะครับ นี่นะครับเป็นความตั้งใจของพี่นำโชคที่จะแบ่งปันพระชุดนี้ นี่นะครับ พี่นำโชคเลื่อนดูให้ดีดูนิดนึงครับผมเพื่อความสบายใจ FC นะครับ
ครับ ประมาณนี้ครับ
ในราคาองค์ละ
30,000
30,000 บาทนะครับใครสนใจพระชุดนี้ก็ 0632363688 นะครับติดต่อพี่นำโชคโดยตรงนะครับ นี่นะครับต้องขอบคุณนะพี่นำโชคนะครับที่ มีถ้าถ่ายคลิปกับคนที่มีเครื่องแบบนี้นะครับผมก็จะสบายนิดนึงนะครับเพื่อที่จะตอบคำหา FC ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีเครื่องเราก็ ต้องตามใจเขานะครับแต่ในสายวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ยครับมีเครื่องส่องพระ
มันจะมีเครื่องแทบทุกคนครับ
มีเครื่องทุกคนนะ
ถ้ามีเครื่องทุกคนเนี่ยจะดูแลสบายใจกว่า
ครับผม
ดูเนื้อหาจะ ดูดีครับ
ครับ
จะดูแบบ ไม่ต้องกังวลใจครับ
ครับผม
เนี่ย
นี่นะครับเป็นพระซุ้มกอที่พี่นำโชค มาแบ่งปัน ในราคาองค์ละ 30,000 บาทเป็นเนื้อต่างๆนะครับอย่างที่เห็นนี่นะครับ ที่สำคัญคือ พี่นำโชคได้นำพระชุดนี้นะครับ ส่งเข้าประกวดในงานประกวดพระสายอนุรักษ์สายวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อความสบายใจของ FC ที่จะเช่าบูชาไปใช้นะครับ ได้ถ้วยจากกรรมการไม่พอนะครับ เอาไปสวดธาตุกับพี่วิสูตรตาเทพนะครับอย่างที่เห็นนี่นะครับ พระชุดนี้นะครับ มีไทเทเนียมนะครับ สอดคล้องกับการตรวจพระ นี่นะครับ TI ไทเทเนียมนะครับนี่ TI ไทเทเนียมนะครับนี่ มีไทเทเนียมนะครับ พระซุ้มกอเขาว่าเป็นพระที่มีไทเทเนียมนะครับ นี่นะครับพี่นำโชคก็นำไปตรวจทุกที่นะครับเพื่อความสบายใจของ FC นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับพระของพี่นำโชคทั้งหมดเลยนะครับ อย่างที่ชุดนี้นะครับ เพื่อนำไปสมทบทุน เริ่มทุนเป็นก่อสร้าง
อุโบสถวัดหนองยอ
อุโบสถวัดหนองยอนะครับ
อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์
นี่นะครับใครสนใจพระชุดนี้นะครับ องค์ละ 3,000 บาททุกองค์นะครับ ผ่านการตรวจธาตุผ่านงานประกวดแล้วนะครับ ติดต่อพี่นำโชคเองโดยตรงนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นพระหลวงพ่อเงิน พระสมเด็จพิมพ์ต่างๆนะครับมากมายอย่างนี้นะครับแท้สายวิทยาศาสตร์นะครับคุณอย่านำพระสายนี้ไปส่องกับพระสายห้างเด็ดขาดนะครับเขาจะหัวเราะเยาะคุณ อาจจะได้ยินคำว่า วิทยาศาสตร์การกีฬา อันนี้เป็นคำที่ผมแคลงใจมากนะครับ วิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วคุณขึ้นเครื่องตรวจ ธาตุมาเพื่ออะไรคุณบอกว่าจะตรวจแต่ทองคำนะครับ นี่นะครับขอบคุณพี่นำโชคนะครับขอบคุณคนที่จะมาร่วมบุญกับพี่นำโชคครับสวัสดีครับ